ตอนนี้เราจะมาดูคันนี้กันนะคันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถพร้อมใช้งานมาแนวสภาพรถบ้านนะครับผมว่ามันเป็นความต้องการของคนส่วนใหญ่ซะมากกว่าในการจะมองหารถมือ 2, สองสักคันหนึ่งก็จะเข้าใจว่าได้รถที่มันดูสภาพดีเหมือนเดิมที่สุด ดีกว่าไปได้รถที่แต่งมามากๆเพราะกังวลว่ารถอาจจะช้ำใช้งานมาเยอะมีปัญหาไม่ทนุถนอมเพราะงั้นเราก็จะตัดประเด็นรถที่มีการตกแต่งออกไปนะมาดูคันนี้ก็เป็นรถเรียกว่าสภาพรถบ้านพร้อมใช้งานนะครับนะมันก็มีหลากหลายรูปแบบทั้ง4ี่ประตูเก๋งห้าประตูเก๋งแวนนะฮะทีนี้ ประเด็นที่ถ้าเราจะดูตรงพวกเนี้ยแน่นอนถ้าเราไม่ได้เน้นความสวยงามตกแต่งเพิ่มเติมเราก็ต้องมาดูคเล็กภาพรวมของรถสีตัวถังนะครับสีบางพอไหมมีรอยชนรอยทําสีไหมนะครับรถอ่า ยังสะอาดภายนอกภายในตัวเครื่องยนต์นี่ก็สําคัญเพราะว่าอายุการใช้งานของรถส่วนใหญ่เห็นหลักๆก,ก็คือถ้าแสนโลแรกมันก็ต้องมีการเมนเทนแน็ตในหลายๆจุดนะครับช่วงล่างก็เหมือนกันเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนอะไรนะทีนี้ถ้าสังเกตจากเครื่องยนต์เราก็ดูว่าเออไอ,อตรงขอบฝาเครื่องยนต์มันมีรอยน้ํามันเยอะไหมซึมไหมนะครับสตาร์ท ติดง่ายไหมนะครับความสะอาดของเครื่องยนต์แล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะไม่ได้ค่อยกังวลเท่าไหร่แต่เป็นเกียร์ออโ,โต้ก็คงต้องดูว่าเวลาเราเข้าเกียร์ปุบ๊บดันจากเกียร์พีมาเกียร์พีเกียร์เอ็นมาเกียร์ดีเ, D เนี่ยมันตอบสนองการเปลี่ยนเกียร์ไวไหมเออถ้ามันช้าระดับอ,อ่าสองวิสามวินี่ก็คือก็ต้อง,ต,องต้องมองแล้วว่าเอะเกียร์จะมีปัญหาหรือเปล่า นะครับแต่ถ้าเออสับเกียร์ลงมาจาก P จาก N มาดีปุ๊บปั๊บสักภายในหนึ่งวิเนี่ยถือว่ายังโอเค